ก็นะครับนะเรือที่เราจะทำต่อไปก็คือเรือ อ่าตามที่จัดอันดับไว้นะก็มาท่ากับ กับแอนนี่นะครับแต่ว่า ผมยังไม่ได้หาไว้เลยนะคือครูสั่งงานประวัติเยอะมากจากคลิปที่แล้วที่ผมพูดไปนะครับนะงานเอ่องานประวัติโคตรเยอะเลยนะแล้วก็เผื่อใครยังไม่รู้นะครับเอ่อมาอาจจะช่วยได้นิดนึงนะใครอยากปรับภาพสูงเล่นก็ ผมแนะนำให้เปิด เอ พี เอส ไว้แล้วก็ภาพปรับภาพการแสดงไว้นะครับนะ ซึ่งผมได้ทำการทดลองหลายรอบแล้วก็คือถ้าเราปรับภาพสูงแล้วเข้าไปเล่นน่ะมันจะถ้าโทรศัพท์ไม่แรงพอมันก็จะหน่วง มันจะหน่วงมากๆเลยนะครับนะแต่ว่าการปรับภาพสูงนะมันดีอย่างหนึ่งคือ เรามองเห็นหันได้โคตรไกลเลยเว้ยแล้วคราวนี้สีแมปอ่ะมันก็จะเข้มขึ้นมันโคตรได้เปรียบเลยนะเวลาเกมนี้ปรับภาพสูงอ่ะเออ แล้วคราวนี้แบบ เราต้องการปรับภาพสูงเหมือนเขาไงเพราะว่ามันจะได้เห็นอะไรวิสัยทัศน์ไกลขึ้นใช่ไหมครับ เราก็จะทำการเอ่อ ปรับภาพตามก่อน ปรับปรับภาพตามก่อนแล้วก็ เปิดเปิด เอ พี เอส ไว้ที่ผมบอกไว้ตอนนั้นแหละ แล้วแล้วคราวนี้ พอเข้าไปในแมทใช่ไหมผมก็จะไปปรับภาพสูงเว้ยสีมันอาจจะไม่สวยเหมือน เหมือนคนอื่นเขาคือแบบ อยู่ดีๆมันก็จะเร่งสีเร่งสีขึ้นมาแค่นี้นะครับนะมันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่า มันก็ยังดีกว่าปรับภาพต่ำนะแต่มันอาจจะกระตุกขึ้นนะแต่ว่ามันจะไม่กระตุกหรือหน่วงเท่าที่เราเปิดปรับภาพสูงไว้เข้าใจไหม อ่ะเดี๋ยวผมไปทำในอ๋อโอเคเจอแมทพอดีแม่ มันจะตัดไปอะนะ อ่าเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วผมขี้เกียจตัดคลิปนะผมจะเอาสดๆเนี่ยแหละ แล้วก็ขี้เกียจใส่เสียงเอฟเฟกต์ด้วยแล้วค่อยไปใส่ตอนพากย์คลิปนะ อู้ coordinator โอ้นี่มันเรือของผมเลยนะโอ้ยโอ้ยมากับที่รักอะ ที่รักค่ะที่รักเออที่รักที่รัก อู้อู้อู้ coordinator เจซีไม่ไม่ นี่นะมันก็จะเห็นอะไรได้นิดเดียวนะครับนะดูดูข้างโอ้โหโจเซฟ มันหน่วงอ่ะเจอโจเซฟผมโคตรไม่ชอบเลยเจอโจเซฟอ่ะแบบ เวลาเล่นกองหน้าอย่างเงี้ยตัวอะไรก็ช่างเหอะแม่งโคตรหน่วงเลย เนี่ยหันหน้าจอยากมากนะ มันหน่วงกล้องหน่วง skill เขาไง คือโคตรหน่วงเลยโคตรเบื่อเลย แต่ก็ต้องเล่นเล่นไปนะครับนะ เฮ้ยถอดกับ mechanic อาจจะถอดทันนะเพราะว่าเพื่อนยังไม่มีใครเจ็บ เฮ้ยต้องเสร็จทันเครื่องนึงแน่นอนเอ้า mechanic โอ้โหไม่เป็นไรเขาถอดเร็ว สิบเปอร์เซ็นต์ นะน่าจะ น่าจะทันอยู่ตรงนั้นเหรอโอเค mechanic โอ้บัตโท อย่าบอกแล้วลงห้องวีโอ้โหเจริญ เจริญเจริญเจริญนักปวดจริงแกต้องไปช่วยแทนฉันนะฉันช่วยไม่ได้นะเว้ย เอ็งต้องไปนะรู้ไหม หวังว่าฮานคงไม่เดินมานี่นะ ไม่หรอก ไปไปช่วยไป โอ้กล้องโหลดเสร็จแล้วน่ะเออ โคตรหน่วงเลยทุกคนหน่วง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  จังหวะนี้ยังไงครับเพื่อนของเราครับเปิดวาล์วลงไปครับจังหวะนี้ฟาดไหมฟาดหนึ่งทีอ้าวยังไม่ลงเหรอสงสัยฮันเข้ามาดักเฉยๆนะแม่ไอ้เราก็รีบพากไปนะ เฮ้ยทันฟรีไหมนะเพื่อน ทันฟรีไหมน่ะ ทันไหมวะ <laughs> ทันไหมวะมันมันขึ้นมากระจึกหนึ่งนะเมื่อกี้ ไม่รู้อะ ทันแหละ เออเสร็จเครื่องที่สี่สี่สามดิ ตกคณิตนะตอนนี้ เดี๋ยวเราไปถอดเครื่องนู้นกันดีกว่านะอุ้ยฮันตีวับแตกไปแล้ว คันอีกระวังนะฮัน teleport มาตัวใครตัวมันนะ ระวังนะจ๊ะอ้าว เอาแม็ก โดนตีได้ไงวะ ร่างเงาอะ ปัดโท เอ้ยแล้วเราจะฮิวทำไมอ่ะเพื่อน ฮิวแล้วมันได้อะไรวะ ถึงเขาถ่ายรูปมาโลกประกบมันก็ไม่เจ็บให้ไหมนี่เปล่าวะเราทำอะไรของเราวะเนี่ย นี่นะเออแบบโอ้ทำอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เออทำทำไปเถอะ ไหนเนี่ยผมมาแล้ว ไม่ทันเฟสแน่เลยวะเราต้องบอกว่า I am sorry ไปก่อนนะ เพราะว่าน้ำหอมมันวิ่งช้าขามันสั้น ขาสั้น ไม่โทษตัวเองนะโทษตัวละครแต่เทพให้ดูนะแบบฮันต้องเออเลยเหรอเฮ้ยมันกดน้ำหอมทันได้ยังไงวะอะไรประมาณนี้นะ ไม่โอ้โหทุกคนสเต็ปเทพเจ้า <laughs> ผมไม่ได้ผมไม่ได้จงใจจะไม่บล็อกนะเอ้ยผมจงใจที่จะไม่บล็อกเพราะว่า ผมไม่อยากเสียแผลมันจะไม่คุ้มผมจะจุกต่อไม่ได้นะ คือโอ้ดูดู โอ้คุณโดนบิงแน่เลยโดนบิงแน่เลย อู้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 อย่าไม่เตะอย่าไม่เตะอย่าไม่เตะกูเดือดใส่อย่าไม่เตะ โอ้ สวย กระโดดไปเลยจ้าอือเข้าไม้เข้าไม้ เข้าไม้เข้าไม้อู้อู้โอ้เย่ปิดไม้ไปอีนู ปิดไม้ไปโจเซฟอย่างหนูจะมาไล่คนอย่างพี่ได้ยังไงหนูแก่แล้วหนูก็ไปเลี้ยงหลาน อ้า <laughs> ไม่น่าพับไม้โอ้โหทุกคนลงห้องวีแน่เลยวะ ลงห้องวีแน่เลยวะ ไปแล้วจ้า อือไม้ข้างหน้าทุกคนไม้ข้างหน้าว่าเราคงไม่โดนบิงตีตายก่อนหรือเขาไม่ได้เอาบิงมาวะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยจะมาใช้สเต็ปเดิมทำอะไรพี่ไม่ได้ นะน้องจะมาตีดอกมงดอกไม้พี่อ่ะ เออ ยังไงยังไงยังไงโจเซฟตะแก่หัวงอขาสั้นครับจังหวะนี้วิ่งสวนไปหนึ่งสเต็ปโอ้โหแบบหล่อเท่นะครับนะ ยังไงยังไงอ้าโอ้ tier สี่โอ้โห my god เออโจเซฟ tier สี่วะทุกคน เฮ้ยเฮ้ย อ่าอีกาขึ้นหัวจังหวะนี้ยังไงครับโอ้มีใบกระทานตัวไม่มีอะไรต้องเสียแล้วหลุมอยู่ข้างหน้าหรือไม่ไม่ข้างหน้าไปถึงสุด map นู่นนะทุกคนนะ เอาบิงว่ะ อ้าวถึงกับกดกระทาไม่ทันกระทาคาทาคาทา แล้วก็จบที่ตายสี่นะทุกคนนะ